เก็บยอดผักหวานไปด้วยจ้านะเก็บยอดผักหวานเอาไปจิ้มน้ำพริกนะฮะ จิ้มน้ำพริกก่อนวันนี้นะฮะ เก็บยอดวันนี้นะฮะ อีกสองต้นตะกี้นี้นะฮะโอ้เสียงกระมัง อีกสองต้นตะกี้นี้นะฮะ ก็รอเดี๋ยวอ่อนอยู่เนาะเพื่อนๆนะฮะ ส่วนบางยอดนี่เก็บกินได้แล้วนะฮะถ้าไว้นานกว่านี้ก็จะเป็นกิ่งแก่ นะ นี่ตัดลงมานะฮะ ตัดลงมาต้นนี้ จ้าเก็บยอดวันนี้นะฮะ อีกสองต้นตะกี้นี้นะฮะโอ้เสียงกระมัง อีกสองต้นตะกี้นี้นะฮะ ก็รอเดี๋ยว ทำแล้วทำแล้วเนาะนะฮะ นี่จ้า ก็สูงเกิน เก็บลำบากเนาะแล้วเก็บได้แล้วจ้าเพื่อนๆนะ ไว้นานกว่านี้ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะกินไม่ทันนะแต่วันนี้ก็ยังได้ไม่เท่าไหร่นะอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้เขา แตกกิ่งอ่อนๆมาให้เราได้กินเนาะ อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งจ้านะต้นนี้ก็เยอะหน่อยเก็บ อ่าเก็บจุดนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้นะ ตรงเพื่อนๆนะฮะ ตรงที่เขาเราตัดเขาตรงหัวนี่ค่ะ เยอะเลยเยอะเลยนะฮะ ที่เราตัดแต่งกิ่งไปเนี่ย นะ เราก็จำเป็นต้องตัดแต่งเนาะไม่งั้นเขาก็จะแก่นะฮะ แก่ต้นสูงไม่ได้ยอดนะ อันนี้ยังยอดอ่อนๆที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะเพื่อนๆเห็นไหม จ้ายอดอ่อนๆเลยนะคะ กำลังแทงกำลังโป่งยอดขึ้นมานะ สวัสดีจ้าคลิปนี้ชวนเพื่อนๆมานะคะ จ้า ตัดแต่งกิ่งผักหวานจ้ะนะต้นนี้นี่ค่ะ เก็บยอดผักหวานไปด้วยจ้านะเก็บยอดผักหวานเอาไปจิ้มน้ำพริกนะฮะ จิ้มน้ำพริกก่อนวันนี้นะฮะ นะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะฮะมีอยู่ต้นเดียวที่จะจะนะก็จะแตกออกมา นี่ค่ะ ค่ะนะคะคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเพิ่มอีกนะ จ้านะคะ โอ้อันนี้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนะฮะเนี่ยเขาจะแตกออกตรงตรงตาเขาเลยนะฮะเราขอ แก่ต้นสูงไม่ได้ยอดนะ อันนี้ยังยอดอ่อนๆตัดลงมานะฮะ ตัดลงมาต้นนี้ จ้าแก่ต้นสูงไม่ได้ยอดนะ อันนี้ยังยอดอ่อนๆอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้เขา แตกกิ่งอ่อนๆมาให้เราได้กินเนาะ อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งจ้านะต้นนี้ก็เยอะหน่อย ทำแล้วทำแล้วเนาะนะ นี่จ้า ก็สูงเกิน เก็บลำบากเนาะและที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะเพื่อนๆเห็นไหม จ้ายอดอ่อนๆเลยนะคะ กำลังแทงกำลังโป่งยอดขึ้นมานะ ครั้งที่แล้วต้นที่แล้วเนาะเราเพิ่งจะ ตัดแต่งไปจ้านะฮะ นี่เพื่อนๆดูผลผลิตเขานะ ผลผลิตเขานะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะฮะมีอยู่ต้นเดียวที่จะจะเล็กๆนะฮะตรงเตี้ยๆที่เราแต่งไปเขาก็ ออกยอดมาให้เราเหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็จะมานะฮะเก็บ นะฮะแต่งกิ่งเขาเยอะหน่อยจากเพื่อนๆนะฮะ นี่เดี๋ยวต้อง รีดใบออกสักหน่อย นะ ตรงนี้ก็กองเลยนะฮะด้านนี้ด้านนี้แต่งแล้วจากเพื่อนๆนะฮะเหลือด้านตรงนี้นะฮะ อ๋อนะฮะทำไมถึงจะต้องแต่งนะคะเพราะว่านะฮะด้านนี้ด้านนี้แต่งแล้วจากเพื่อนๆนะฮะเหลือด้านตรงนี้นะฮะ อ๋อนะฮะทำไมถึงจะต้องแต่งนะคะเพราะว่าฝนตกมาไม่เท่าไหร่นะคะก็คงแตกนะฮะ จ้านะฮะ จะทำคลิปสามนาทีนะฮะนี่นะฮะเก็บได้เลยนะกิ่งเก็บยอดผักหวานไปด้วยจ้านะฮะเก็บยอดผักหวานเอาไปจิ้มน้ำพริกนะฮะ จิ้มน้ำพริกก่อนวันนี้นะฮะ อ่อนอยู่เนาะเพื่อนๆนะฮะ ส่วนบางยอดนี่เก็บกินได้แล้วนะฮะถ้าไว้นานกว่านี้ก็จะเป็นกิ่งแก่ นะ อย่างนี้เราหักหักไปก่อนทิ้งเลยนะฮะ นี่จ้านะฮะ นี่ อย่างนี้เนาะเนี่ย เก็บได้แล้วเนี่ยนะฮะที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะเพื่อนๆเห็นไหม จ้ายอดอ่อนๆเลยนะฮะ กำลังแทงกำลังโป่งยอดขึ้นมานะนี่ ทำแล้วทำแล้วเนาะนะฮะ นี่จ้า ก็สูงเกิน เก็บลำบากเนาะแล้วทำแล้วทำแล้วเนาะนะฮะ นี่จ้า ก็สูงเกิน เก็บลำบากเนาะและอ่อนอยู่เนาะเพื่อนๆนะฮะ ส่วนบางยอดนี่เก็บกินได้แล้วนะฮะถ้าไว้นานกว่านี้ก็จะเป็นกิ่งแก่ เนี่ยเล็กๆนะฮะตรงเตี้ยๆที่เราแต่งไปเขาก็ ออกยอดมาให้เราเหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็จะมานะฮะเก็บ จากที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะเพื่อนๆเห็นไหม จ้ายอดอ่อนๆเลยนะฮะ กำลังแทงกำลังโป่งยอดขึ้นมานะ นี่พอได้อยู่นะฮะ พอได้อยู่นี่จ้ะ ถ้าปล่อยไว้นานเนาะเดี๋ยวเขาก็เป็นกิ่งแก่อีกไม่ได้กินอีกนะคะด้านนี้ด้านนี้แต่งแล้วจากเพื่อนๆนะคะเหลือด้านตรงนี้นะคะ อ๋อนะคะทำไมถึงจะต้องแต่งนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้เขา แตกกิ่งอ่อนๆมาให้เราได้กินเนาะ อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งจ้านะต้นนี้ก็เยอะหน่อยนะก็จะแตกออกมา นี่ค่ะ ค่ะนะคะคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เยอะเลยเยอะเลยนะคะ ที่เราตัดแต่งกิ่งไปเนี่ย นะ เราก็จำเป็นต้องตัดแต่งเนาะไม่งั้นเขาก็จะแก่นะคะพอได้อยู่นะคะ พอได้อยู่นี่จ้ะ ถ้าปล่อยไว้นานเนาะเดี๋ยวเขาก็เป็นกิ่งแก่อีกไม่ได้กินอีกนะก็จะแตกออกมา นี่ค่ะ ค่ะนะคะคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะตัดลงมานะคะ ตัดลงมาต้นนี้ จ้าเพิ่มอีกนะ จ้านะคะ โอ้ยอันนี้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนะฮะนี่เขาจะแตกออกตรงตรงตาเขาเลยนะฮะเราขอที่ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะเพื่อนๆเห็นไหม จ้ายอดอ่อนๆเลยนะคะ กำลังแทงกำลังโป่งยอดขึ้นมานะนี่นะคะด้านนี้ด้านนี้แต่งแล้วจากเพื่อนๆนะคะเหลือด้านตรงนี้นะฮะ อ๋อนะคะทำไมถึงจะต้องแต่งนะคะเพราะว่านะก็จะแตกออกมา นี่ค่ะ ค่ะนะคะคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมฝนตกมาไม่เท่าไหร่นะคะก็คงแตกนะคะ จ้านะคะ จะทำคลิปสามนาทีนะคะนี่นะคะเก็บได้เลยนะกิ่งแก่ต้นสูงไม่ได้ยอดนะ อันนี้ยังยอดอ่อนๆนะคะแต่งกิ่งเขาเยอะหน่อยจากเพื่อนๆนะคะ นี่นะเดี๋ยวต้อง รีดใบออกสักหน่อย นะ ตรงนี้ก็กองเลยเก็บได้แล้วจ้าเพื่อนๆนะ ไว้นานกว่านี้ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะกินไม่ทันนะแต่วันนี้ก็ยังได้ไม่เท่าไหร่นะเก็บยอดผักหวานไปด้วยจ้านะเก็บยอดผักหวานเอาไปจิ้มน้ำพริกนะฮะ จิ้มน้ำพริกก่อนวันนี้นะ เพิ่มอีกนะ จ้านะฮะ โอ้ยอันนี้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะนะฮะนี่เขาจะแตกออกตรงตรงตาเขาเลยนะฮะเราขอเก็บ อ่าเก็บจุดนี้ก่อนนะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะตรงเพื่อนๆนะฮะ ตรงที่เขาเราตัดเขาตรงหัวอีกอย่างหนึ่งเราอยากจะให้เขา แตกกิ่งอ่อนๆมาให้เราได้กินเนาะ อีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งจ้านะต้นนี้ก็เยอะหน่อย สวัสดีจ้าคลิปนี้ชวนเพื่อนๆมานะคะ นี่จ้า ตัดแต่งกิ่งผักหวานจ้ะนะต้นนี้นี่ค่ะนะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะมีอยู่ต้นเดียวที่จะจะ ทำแล้วทำแล้วเนาะนะคะ นี่จ้า ก็สูงเกิน เก็บลำบากเนาะแล้วนะคะด้านนี้ด้านนี้แต่งแล้วจ้ะเพื่อนๆนะคะเหลือด้านตรงนี้นะ อ๋อนะคะทำไมถึงจะต้องแต่งนะคะเพราะว่า ทำแล้วทำแล้วเนาะนะคะ นี่จ้า ก็สูงเกิน เก็บลำบากเนาะแล้วนะก็จะแตกออกมา นี่ค่ะ ค่ะนะคะคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เยอะเลยเยอะเลยนะคะ ที่เราตัดแต่งกิ่งไปเนี่ย นะ เราก็จำเป็นต้องตัดแต่งเนาะไม่งั้น